สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หลังจากที่เราเฝ้าดูนกเป็ดผีหรือนกเป็ดน้ำมาสร้างรังอยู่ที่บ่อเราแล้วเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเขามีไข่ให้เราเห็นบ้างไหม เดี๋ยวเราสังเกตการเขาอยู่สักพักนึงก่อนจ้ะ ไม่รู้ว่าเขาห่วงรังหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยย่องไปดูกัน ในบ่อใบนี้จะมีเขาอยู่แค่คู่เดียวจ้ะ เหมือนเขาเป็นนกคู่รักกันน่ะ รังของเขาเนี่ยก็จะอยู่ชายชายคันบ่อเนี่ยแหละจ้ะ แต่อยู่ในน้ำนะ เหมือนเขาใช้เศษหญ้าน่ะ มาทำรังเอาไว้ นี่จ้ะ เหมือนเขาเข้ามาสังเกตการดูเหมือนกันแหละว่าเราเข้ามาทำอะไร ดูแล้วเหมือนจะห่วงห่วงรังอยู่เหมือนกันนะ แต่ตรงข้างๆเราเนี่ยเราเจอรังนกแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ารังของเขาน่ะมีไข่ไหม มันต้องแหวกแหวกหญ้าเลยจ้ะ ตรงนี้เป็นต้นไมยราบเยอะมาก นี่นี่ไงเพื่อนๆ รังของเขาจะสร้างไว้บนผิวน้ำ จากหญ้าที่เสียๆเน่าๆแล้วเนี่ยเอามากองกองรวมกัน มีไข่หนึ่งใบจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเราจะได้เห็นลูกนกเป็ดมาว่ายน้ำให้เราเห็นแน่ๆเลย ดีใจจังเลยจ้า แต่เขาออกไข่น้อยนะ นี่จ้ะพ่อกับแม่เขาหวงไข่เหมือนกันนะ